สวัสดีค่ะ มื้อนี้ครูกุ๊กจะพายำปลาหมึกสายค่ะ ลวกไปแล้วเรียบร้อย อันนี้คือจานที่ยังบ่ลวกเนาะค่ะเนาะ ผักที่มีค่ะ หอมแขกค่ะ หอมเปรย์ค่ะ ผักซี่เฮาก็มีเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขั้นตอนแรกเลยค่ะ เอาปลาหมึกที่เฮาลวกแล้วลงไปค่ะ ใส่กับน้ำจิ้ม น้ำยำที่สะพานทะเลบ้านครูกุ๊กค่ะ มีให้จำหน่ายพร้อมเรียบร้อยค่ะ มีทั้งสูตรใส่ปลาร้ากับสูตรบ่ใส่ปลาร้าเนาะค่ะเนาะ ค่ะ คนลงไปเลยค่ะ บ่ต้องไปเตรียมหาบักพริก บักนาว น้ำปลา นี่ค่ะ มีอยู่ในขวดนี้แล้วทั้งหมดเลยค่ะ หอมหวานแซ่บค่ะ นะคะ ใส่ผักลงไปค่ะ เบิ่งแหน่ค่ะ เฮ็ดง่ายๆ กินง่ายๆเฮาเนาะค่ะเนาะ เบิ่งแหน่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ คนค่ะ คนใส่ผักใส่น้ำจิ้มยำ ปลาหมึกเฮาก็คนไปนำค่ะ เรียบร้อย แซ่บค่ะ ขอบอก ลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อ น้ำยำที่สะพานทะเลบ้านครูกุ๊กมีค่ะ มีทั้งสูตรใส่ปลาร้ากับสูตรบ่ใส่ปลาร้าค่ะ นี่ค่ะ อาซิมค่ะ เฮ็ดแล้วแล้วก็ซิมเบิ่งค่ะ พุ่นนะ อืม แซ่บรสชาติแซ่บขอบอกค่ะ ด้วยน้ำยำที่สะพานทะเลบ้านครูกุ๊กค่ะ สูตรง่ายสำเร็จค่ะ เฮ็ดแล้วพร้อมใส่จานเสิร์ฟค่ะ กินค่ะ แซ่บรสชาติปานอยู่กินอยู่ภัตตาคารค่ะ